ของเครื่องใช้ต่างๆในบ้านนะคะ
เขาเฮ็ดบัดใดก็มีแต่เว้าขวัญแต่เรา
น้ำยาที่ใช้ ทำความสะอาดสามารถ
ได้สิบนาทีหรือนำผ้าไปชุบนะคะ ไปชุบมาเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้เช็ดผนังพิงเช็ดเหล็กหอเช็ดราวบันไดเช็ดรอบๆบ้านเช็ดโต๊ะปิเช็ดกลอนประตูโถส้วมชักโครกหมู่เนี่ยค่ะเช็ดได้ซุหม้องซุแกนะคะ
ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยขอให้มัน ขอให้มันมันตรวจความผิดปกติของร่างกายนะคะอย่างเช่นการไข้การมีอาการไข้ ไอเจ็บคอ หอบเหนื่อยให้รีบปรึกษาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านท่านนะคะหรือว่าโรงพยาบาลหนองสองห้องของเฮานี่แหละนะคะหลีกเลี่ยงไปสถานที่ร่วมคนจำนวนมากนะคะหากมีความจำเป็นต้องไปอีหลีก็ยังว่าล่ะค่ะก็ต้องป้องกันตนเองให้ได้นะคะเพื่อป้องกันเพื่อป้องกันบ่เอาโรคนะคะกลับมาสู่ครอบครัวมาสู่คนที่เฮาฮักนะคะที่สำคัญที่สุดให้ใส่หน้ากากอนามัยให้ใส่หน้ากากผ้าให้ล้างมือบ่อยๆให้ล้างมือดุๆอย่างเช่นที่เว้าไปเบื้องต้นคือล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะล้างมือด้วยสบู่ที่สะอาดและอาจจะมีเจลแอลกอฮอล์พกติดตัวไว้นะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะและบ่รับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นหากบ่มีช้อนกลางนะคะบ่ขยี้ตาบ่สีตาบ่ไปจับหม้องหันหม้องนี้แล้วก็มักขยี้ตาเฮานะคะบ่เอามือไปสัมผัสใบหน้าเจ้าของนะคะอันนี้ก็คือการป้องกันเพื่อบ่ให้โรคโควิด สิบเก้า นะคะมาสู่ตัวเจ้าของเองและครอบครัวเจ้าของและคนที่เฮาฮักนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยสิบ่เข้ามาอำเภอหนองสองห้องของเฮานะคะด้วยความปรารถนาดีจากท่านนายอำเภอชุ่มพิษเดชารัตน์นายอำเภอหนองสองห้องและนายอาคมปัญญาแก้วสาธารณสุขอำเภอหนองสองห้องและส่วนราชการอำเภอหนองสองห้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ
เฮ้ย มาพี่ มามา เขาจะ
ก็ร้อนไป
มา
อืม
มาเร็วเร็วเร็วมาพี่มาพี่
แม่
โอ้ยมาเลย
ค่ะก็ตามที่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะได้ฟัง ทางอำเภอเพิ่นออกกฎมาเนาะค่ะให้เฮาปฏิบัติตัวแบบใดเนาะค่ะแล้วก็มื้อนี้มีมาตรการเนาะค่ะป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนาะค่ะ ซึ่งทาง คุณหมอทางรพสตร่วมกับผู้นำเนาะค่ะ เพิ่นได้ใช้อำนาจ ประกาศตามคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่ง สอง สาม สี่และห้าเนาะค่ะ มีดังต่อไปนี้เนาะค่ะ ข้อที่หนึ่งเนาะค่ะ งดการจัดงานบุญงานเลี้ยงทุกชนิดเนาะค่ะ แต่ในกรณีที่จัดเนาะค่ะสิต้องมีความจำเป็นต้องจัดนั่นสินะคะต้องมีมาตรการในการป้องกันเนาะค่ะผู้เข้ามาร่วมงานต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนในงานเนาะค่ะต้องมีเจลหรืออุปกรณ์สำหรับล้างมือ หากบ่ปฏิบัติตามเนาะค่ะ สิปรับผู้จัดงานเนาะค่ะ บ่เกิน ห้าพัน บาท ข้อที่สอง บุคคลที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศเนาะค่ะ ต้องรายงานตัวกับผู้นำทันทีเนาะค่ะ หากบ่ปฏิบัติตามปรับบ่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ข้อที่สามเนาะค่ะ บุคคลที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดและต่างประเทศเนาะค่ะต้องกักตัวอยู่เฉพาะบริเวณบ้านของตัวเองเนาะค่ะอย่างน้อยสิบสี่มื้อเนาะค่ะ หากบ่ปฏิบัติตาม ปรับบ่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนาะค่ะ ข้อที่สี่ บุคคลที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดและต่างประเทศเนาะค่ะ ถ้ามีอาการไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอให้รีบแจ้งอสมนะคะที่ใกล้บ้านท่านหรือสิเป็นผู้นำหมู่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขโดยเร็วที่สุดเลยค่ะ ข้อที่ห้าเนาะค่ะ ประชาชนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเนาะค่ะเมื่อออกไปแหล่งชุมชนหรือพื้นที่เสี่ยงเนาะค่ะ ก็สิมีประกาศมาตรการป้องกันห้าข้อหลักๆเนาะค่ะ แล้วถ้าพอมีพี่น้องผู้ใดจำบ่ได้เดี๋ยวสิมีการเอาไปแจกตามครัวเรือนเนาะค่ะแล้วก็ฝากไปถึง พ่อแม่พี่น้องลูกหลานที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ต่างประเทศเนาะค่ะต้องแจ้งโดยด่วนเนาะค่ะแจ้งให้ทางอสมเพิ่นได้รับรู้เนาะค่ะเพื่อสิได้ทำบันทึก แล้วก็เฝ้าระวังสังเกตการณ์เนาะค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะได้ซอยกันนะคะซอยกันให้มันได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เนาะค่ะ ค่ะแลงนี้ก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ